สวัสดีครับพี่น้องชาวมหาพรที่เคารพรักในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าทุกท่านครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันจันทร์ที่ 15 มีนาคมนะครับ 2021 พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับชีวิตในเช้าวันใหม่นะครับที่พระเจ้ายังให้เรามีลมหายใจอยู่เราได้ตื่นขึ้นมาในวันใหม่ด้วยพระคุณพระพรที่มาจากพระเจ้านะครับ พี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับเมื่อวานนี้นะครับวันอาทิตย์ที่2ที่หลังจากที่คริสตจักรได้เปิดโบสถ์นะครับก็ปรากฏว่าพี่น้องนะครับส่วนใหญ่นะครับก็ได้เดินทางกลับมาที่คริสตจักรมานมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับมาฟังพระวจนะร่วมกันมารับใช้ร่วมกันนะครับมาปฏิบัติ ซึ่งกันและกันนะครับแล้วก็ได้พบหน้าพบตากันและกันหลังจากที่เราไม่ได้พบกันนะครับในช่วงปิดโควิดที่ผ่านมาสำหรับบางท่านนะครับฉะนั้นขอบคุณพระเจ้านะภรรยาผมบอกว่าโอ้น้ำซุปเนี่ยที่ทำก๋วยเตี๋ยวนะไม่พอเลย ได้ยินอย่างนั้นก็ชื่นใจนะครับชื่นใจจริงๆที่พี่น้องได้มาคริสตจักรนมัสการพระเจ้าร่วมกันนะครับเป็นวันแห่งพระพรจริงๆนะครับพี่น้องครับเมื่อเราได้มาอยู่ที่คริสตจักรของพระเจ้านะครับ พี่น้องครับในเช้าวันนี้ก็อยากจะนำพระวจนะของพระเจ้านะครับมาหนุนใจ พี่น้องนะครับเนื่องจากว่าในปี2ปีนี้คริสตจักรเรามีเป้าหมายร่วมกันนะครับว่า จะเป็นปีที่จะให้พี่น้องได้ติดสนิทกับพระเจ้านะครับและการติดสนิทนั้นจะช่วยเราเติบโตนะครับและเมื่อเราเติบโตนะครับแน่นอนก็จะเกิดผล ฉะนั้น พระวจนะของพระเจ้านะครับที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนาให้ชีวิตคริสเตียนเรานะครับดำเนินชีวิตที่ติดสนิทอยู่กับพระองค์นะครับและเมื่อเราติดสนิทกับพระองค์เราจะเติบโตขึ้นนะครับเพราะว่าเราได้รับกำลังได้รับการหล่อเลี้ยงชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราขึ้นนะครับให้ ชีวิตของเราเจริญขึ้นนะครับและการเจริญเติบโตของเราก็จะเกิดผลครับฉะนั้นพระเยซูได้ตรัสไว้ในยอห์นบทที่15นะครับซึ่งผมอยากจะนำพวกเราได้ฟังพระวจนะในตอนนี้นะครับและให้ตลอดสัปดาห์นี้เราคิดถึงพระวจนะซึ่งพระองค์ได้ตรัสหนุนใจเราในเรื่องนี้เพื่อว่าชีวิตคริสเตียนของเรานะครับจะตอบสนองต่อพระวจนะของพระเจ้านะครับให้เราฟังพระวจนะด้วยกันนะครับในยอห์นบทที่15นะครับ จงเข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในท่านแขนงจะออกผลเองไม่ได้นอกจากจะติดอยู่กับเถาฉันใดท่านทั้งหลายก็จะเกิดผลไม่ได้นอกจากจะเข้าสนิทอยู่ในเราฉันนั้น เราเป็นเถาองุ่นท่านทั้งหลายเป็นแขนงผู้ที่เข้าสนิทอยู่ในเราและเราเข้าสนิทอยู่ในเขาผู้นั้นก็จะเกิดผลมาก เพราะถ้าแยกจากเราแล้วท่านจะทำสิ่งใดไม่ได้เลย ถ้าผู้ใดไม่ได้เข้าสถิตอยู่ในเรา ผู้นั้นก็จะต้องถูกตัดทิ้งเสียเหมือนแขนง แล้วก็เหี่ยวแห้งไป และถูกเก็บเอาไปเผาไฟ ถ้าท่านทั้งหลายเข้าสนิทอยู่ในเรา และถ้อยคำของเราฝังอยู่ในท่านแล้ว ท่านจะขอสิ่งใด ซึ่งท่านปรารถนาก็จะได้สิ่งนั้น พระบิดาของเราทรงได้รับเกียรติ เพราะเหตุนี้คือเมื่อท่านทั้งหลายเกิดผลมาก ท่านก็เป็นสาวกของเรา พี่น้องครับ เราทั้งหลายเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้า และพระองค์ปรารถนาให้สาวกของพระองค์นั้น ติดสนิทอยู่กับพระองค์ เพื่อว่า เราจะรับกำลังจากพระองค์ เราจะรับอาหารฝ่ายวิญญาณจากพระองค์อยู่เสมอนะครับ เพื่อชีวิตของเรา จิตวิญญาณของเราจะเจริญเติบโตขึ้นในพระองค์ และเป้าหมายเพื่อเราจะเกิดผลนะครับ ฉะนั้น พระเยซูคริสต์จึงเป็นเถาวัลย์องุ่นเราเป็นแขนง สาวกของพระเยซูต้องติดสนิทอยู่กับเถาวัลย์องุ่น เราจึงจะเติบโตได้ เราจึงจะเกิดผลได้ พระวจนะของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะได้รับเกียรติเมื่อ สาวก เกิดผลมาก ฉะนั้นขอพระเจ้าทรงนำเรา และใช้เรานะครับ อวยพรเราเพื่อชีวิตของเรา